นิยามของคำว่าเชื้อเพลิงของคุณคืออะไรคะ
นิยามเหรอเชื้อเพลิงก็คือถ้าองค์ประกอบมันครบนะครับ ก็จุดปุ๊บติดปั๊บก็มีถ้ามีออกซิเจน กับ แหล่งกำเนิดไฟแล้วก็ วัตถุที่สามารถติดไฟได้ มันก็จะเกิด เชื้อเพลิงครับพลังงาน โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ ปังปังค่ะ นิยามของคำว่าเชื้อเพลิงของคุณคืออะไรคะ
พลังงานเชื้อเพลิงที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็พวกก๊าซหุงต้ม แล้วก็น้ำมันที่ใส่รถยนต์ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ติดเครื่องเปลืองแน่ การติดเครื่องยนต์เพียงครั้งละ 10 นาที เดือนละสัก 10 ครั้ง อาจทำให้คุณเปลืองน้ำมันได้มากกว่า 30 บาทต่อเดือน และส่วนน้ำมันที่เผาไหม้ไม่หมด อาจทำให้เครื่องยนต์ของคุณสึกหรอได้อีกด้วย 2. ซ่อมแซมและตรวจสภาพ หมั่นเช็คตรวจสอบเครื่องยนต์ของรถของคุณ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่คุณใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะถ้าเครื่องยนต์มีความเสียหาย อาจส่งผลให้รถของคุณ สิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงได้
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการประหยัดพลังงานอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือเครื่อง generator นะคะ ที่เราใช้กันในโรงเพาะฟักนะคะ ในกรณีที่ไฟฟ้าดับนะคะ เราจะใช้เครื่อง generator นะคะ ในการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยใช้น้ำมันเป็นตัวเชื้อเพลิงนะคะ ถ้าในกรณีที่ไฟฟ้าดับนะคะ จึงอยากให้พนักงานทุกท่านนะคะ ใช้ไฟฟ้าอย่างจำเป็นนะคะ เพื่อช่วยลด น้ำมันในการผลิตกระแสไฟฟ้าของเราค่ะ
ยิ่งอ้วนยิ่งเปลือง ใช่ค่ะ ยิ่งอ้วนก็ยิ่งหนัก ถ้าเราเก็บของสัมภาระไว้ในรถมากๆ ก็อาจจะทำให้รถของเราสิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงได้ค่ะ
คุณพี่คุณพี่ อนาคตคิดว่าอยากจะเปลี่ยนรถกับเขาบ้างไหม
คุณพี่ก็อยากเปลี่ยนนะ แต่รอเงินเดือนปรับก่อน
โอ้เขาเปลี่ยนเป็นรถใช้รถไฟฟ้ากันแล้วนะสมัยเนี้ย
6. ออกเร่งเบรกดังพังเร็ว หลายๆคนนะคะก็ยังติดนิสัยที่ชอบออกรถแรงๆนะคะ นอกจากจะทำให้รถของคุณสึกหรอได้ง่าย ยังทำให้รถของคุณสูญเสียพลังงานเชื้อเพลิงประเภทน้ำมันได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะและ 7 นะคะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ เดินวิ่งหรือปั่นจักรยานในกรณีที่ต้องการสัญจรไปใกล้ๆนะคะ แทนการใช้รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็สามารถทำให้เราประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงประเภทน้ำมัน และประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ